ฮัลโหล
Hello
และนี่ก็คือพักกลางวันเราก็มาติง
พักกลางวัน พูดไม่จบอีกแล้วจำไม่เคยได้
<laughs> 100 EP ดูดีว่าจะจำได้ปะ100 EP ถ้าจำไม่ได้
เพิ่งสามเพิ่งสาม
ฮะ
เพิ่งสามไม่ใช่หรอ
คิดไว้ก่อนอันนี้ EP ที่100 เดี๋ยวทำย้อน
อ๋อ ก็น่าจำไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวทำย้อนที่หลัง
และวันนี้เรากลับมา Reaction Reaction อะไรวะ Music
Reaction MV
เออ
Music Video ของ LAZ1 ชื่อเพลงว่า อุ๊ย คุณพระ Oh my god เออมีอุ๊ย
อ๋อมีอุ้ยด้วยใช่ไหม
มีอุ๊ย
อ๋อ
มีอุ๊ย มีไอ ถ้าแบบมีไอก็จะมีอุ๊ย
โอเค
อุ๊ย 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 อุ๊ย
ทนหน่อยนะคะทนหน่อย
อุ๊ยคุณพระ น่ารักจังเลย
ทนหน่อย ทนหน่อย สมาชิกมีใครบ้างจำได้ปะ
ต้าอู่
เป็นต่อ
ออฟโรด
ไดมอนด์ เขาสาวด้วยนะ มีออฟโรดไหมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ฉันพูดออฟโรดไปแล้วไง
เอาเหรอ ตาอู่อุ้ยตายแล้ว โดนสาปแน่ เดือนอะไร ไดมอนด์เป็นต่อ ต้าอู่ออฟโรด เจลเลอร์
เออ ใช่ กราบขออภัย <laughs> ไว้
ขอโทษและไม่แน่ใจว่าแฟนคลับวงนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ณที่นี้
ฝากคอมเมนต์แล้วกัน
เออ
อยากรู้ชื่อแฟนคลับ ไม่แน่ใจว่าเลเซอร์หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะ ฝาก educate ดีค่ะ
ถึงจะจำชื่อได้ไม่หมดแต่ว่า เราอ่ะชอบดูใน TikTok นะ คลิปที่คัดอ่ะ
ใช่
เออ โบ๊ะบะดี ชอบ
ไอ
เออ ชอบพี่ต้าอู่ หนา
อันเนี้ยวงนี้ก็เลือกเมนไม่ถูกเหมือนกัน ตอนแรกชอบ เอ้ย เราควรจะพูดเลยไหมเนี่ย
ฮะ
เราควรจะพูดเลยไหม พูดได้เลยเนาะ เพราะว่าไม่ได้คนตัด
แล้วแต่ฉันก็ไปอย่างเงี้ย
แว็บแรก เมนเป็นต่อ เพราะว่ามีลูกชายเป็นน้องนายอินทูวัน ฝากด้วยนะคะ น้องนายอินทูวันนะคะแต่ว่าเหมือนน้อง
คันหัวเลย
เป็นเหมือนเป็นต่อจะเป็นแบบแก๊งแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยเอ็นดูเหมือนแบบลูกเพื่อนเอ้ย
อ๋อ
เพื่อนลูก เอ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าวงนี้เราส่วนใหญ่เราส่องใน TikTok แล้วก็เห็นแล้วเราก็รู้สึก
ความโบบาเออตลก ชอบผู้ชายตลกค่ะ
แบบ ใช่ความแปลกของไดมอนด์มันแทงใจเรา
แต่ผู้ชายตลกต้องหล่อด้วยประเด็น
แต่
เออ เออ
อ่ะ ได้เวลาไปดูหรือยัง
เอานะ
อ่ะ
ไป
3 4 ป้าย อ้าวมาแนวย้อนยุคเหรอ
ย้อนยุค
ไอ้ยา หัวทองเหรอ
ย้อนยุคแบบ
ไดมอนด์หัวทองเหรอเมื่อกี้
ย้อมยุคย้อมยุทธ
ย้ำยุทธโอ๊ยแบบนั้นนะ
<laughs> ย้อม
โอ๊ยหัวทอง
ย้อนยุคแบบร่วมสมัย
ไอ้ยะ
ยา
ทวีภพปะเนี่ย เดี๋ยวเหมือนไฟช็อต
พี่ตา พี่ตาอู่เข้ากรมเหมือนไม่เข้าอ่ะ
เท่งมง
จุดนี้
หัวใจถ้าเธอไม่ว่า
เอ้ยอยู่ในต
ทวีภพหนึ่ง
อยู่ในเนี้ยน่ารักเนาะ
อยู่ในเข่ง
เข้าไปยังไงหมดวะ
เจาะรูเข่งข้างล่าง
โอ้ยคนนี้น่ารักอ่ะคนนี้คือใครนะ
ออฟโรดไหม
อ๋อเอ้ยน่ารักว่ะ เอ้ยมีแบบทำอย่างนี้ด้วย
เออ
โอเคแปลกละ
พี่เจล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 ตัวตึงตลอด
เขาหล่อนะแต่เริ่มแปลกแล้ว
เขาหล่อแต่เขาแปลก
เออ
เออ โอ้ยเพลงติดหูอ่ะ
เอ้ยน่ารักเนาะ เอ้ยชอบซีนอยู่ในเข่งอ่ะ ไดมอนด์คือแบบสะบัดหัวมาก
เออน่ารักอ่ะ
คอสตูม MV นี้น่าจะสนุกเนาะ
พี่เต้าอู่คือใส่หมวกมาหัวเกรียนเนี่ย
ว้าเขาตัดแล้วเหรอตอนเนี้ย
<laughs> ตัดแล้วนี่ไง
ไอ้ยา
อ่ะอย่างเท่อะใส่ชุดไทยแล้วแบบเนี้ย
คอสตูมน่าจะสนุกเนาะ
เออ
จะผมมันเลวมันน้ำหวาน Oh baby you ฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่า You got that
อ๋อ
พ็อปเยอะ
ช่างงามแล้วก็โดนใจอย่างนี้มันกี่ทีกี่ทีมันก็ very good baby ก็เธอเลยฉันคุณพี่ที่อยู่ตรงนี้ดูแลแบบ
เออมันน่าเอ็นดูเว้ย
very
เออแล้วเขาที่เราเห็นเขาเอาปลากระป๋องมาโปรโมทด้วยนะ
คุณมีแค่ทางที่ทำให้ใจ
หรอ
เออปลากระป๋องยี่ห้อห้าคุณพระหรืออะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิด
ผมมันเต้นรัวทุกที่เวลาที่ได้ใกล้คุณยิ่งฝืนเท่าไรผมเองก็กลัว
วีเท่ว่ะ
อุ๊ยเป็นต่อปะเนี่ย
แทบไม่ไหวยิ่งเจอ
ใช่
ยิ่งใกล้ขอมอบตัวเลยก็แล้วกัน
Y2K
อีกแล้ว
ไปหมดแล้วเก็บทรงก็คงไม่ทันละโดนใจจนเจ็บไปหมดแล้ว
เออดูเต้นสนุกเนาะ น่าจะ challenge ใน TikTok สนุก
ไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รัก
อุ๊ยชอบเข่งมาก มันมีความระหว่างแบบทวีภพกับบ้านผีปอบเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเป็นเข่ง เออ โอ้ยแปลกอะคนเนี้ยใครอะ
เอ๊ะเมื่อกี้เหรอนี่เหรอที่ใส่แว่นใช่ไหมพี่ต้าอู่จ้า
เออ เอาเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าเขาหล่อแต่เขาแปลก
เขาแปลกก่อนเข้ากรมหรือว่าเขาเข้ากรมแล้วเขาแปลก
ฉันรู้สึกเขาแปลกทั้งวง
<laughs>
กราบไปนะที่นี้แต่รู้สึกแปลกทั้งวงจริง
กลับ แต่เป็นแปลกที่ดี
เออแต่เราชอบผู้ชายตลก เฮ้ยน่ารัก
หุยนางเอก MV ที่แบบที่เล่นตั้งแต่แบบเล่นละครตั้งแต่เด็กป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใจผมก็รักแต่คุณ
เขามีฟันดำด้วยนะเว้ยโคตรเท่อะ
เฮ้ย โอ้ ย
เน้นเอาฮา
ออกแบบเคี้ยวหมากเงี้ยปะ
เออเคี้ยวหมากผู้ชายเคี้ยวหมาก อ้าวสรุปสลับกัน
อ้าว
ผู้หญิงออกมาอยู่ข้างนอก ผู้ชายกลับเข้าไปอยู่ข้างใน
โอ้ costume มันมากแบบหมวกกันหนาวก็มี
เออสนุกอ่ะ
สูทก็มา
<laughs> เฮ้ยชอบอ่ะอ๋อมันเป็นออส มันเป็นออสหนังพระนครเมื่อกี้อ่ะเออใช่
รอ
เอ้ยแต่เต้นสนุกอ่ะ
อุ๊ยน่าน่ารักอะเออถ้าเต้นน่ารัก เอ้ย
เออ
ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รักแต่คุณ
ใจผมก็รักแต่คุณ
อุ๊ยเพลงสนุกอ่ะ
ชะเอิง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 เอ้ยจำได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้ยา
ไอ้ยา อุ๊ยชอบมาก
น่ารักน่ารักมาก
อุ๊ยเอ้ยแล้ว
มันมีทั้งความหล่อคือ vocal วงนี้แบบ
วง วงเขาแน่นอยู่แล้วอ่ะเออ
หายห่วงเออแน่นอยู่แล้วแต่ว่ามีทั้งความหล่อ
เต้นน่ารัก
และความแปลก
<laughs> แม่คะเขาหล่อแต่เขาแปลกค่ะ
มาตรฐานวงนี้ค่ะ
และ เอาไป
เลิศไม่ไหว
5 เต็ม 5 10 เต็ม 10 100 เต็ม 100 พันเต็มพัน
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารักแต่ก็แปลกแต่ก็น่ารัก T-Pop มันต้องมีอย่างนี้สักวง
เออ
อืม
ดี
ชอบซีนไหนคะ
ชอบแบบไอ้ตรงที่แบบว่าเอิงเอิงเอิงเอยเอยท่อนน่าจะท่อนฮุกเออแบบว่าท่าเต้นมันน่ารักมากแล้วแบบว่าเหมือนท่าเต้นมันเหมือนไม่ยาก
เออ
แต่ก็ยาก แต่ก็น่ารัก
ยากสำหรับเราเพราะเรา coordination ไม่ดี
ใช่
อืม
แหมเอาอะไรก็แค่เดินยังเซจะมาคอ coordination เต้นตรงเต้นอะไรเดินยังเซ
เออ น่ารักจริงอืม
แต่ว่าน่ารักเราก็แบบว่า ฉันเดาฉันเดาว่าแกน่าจะชอบฉากที่แบบเปิดตัวอยู่ในเข่ง
ต้องเดาด้วยเหรอ
<laughs>
พูดทั้ง reaction ต้องเดาด้วยเหรอฮัลโหล
เปิดตัวอยู่ในเข่ง
เข่งมาฉันชมเข่งมาฉันชม
น่ารัก
เข่งมาเข่งมา LAZ1 มาก็คือปลาทูแม่กอง ห้าตัวน่ารักจุ๊จุ๊
ปลาทูแต่มีตัวเดียว
มีกาขึ้นไหมกากา
<laughs> ไม่มี ไม่ทำ
โอ๊ยแต่ว่าฉากเข่งแรกอะเข่งแรกน่ารักเลย น่ารักแบบเหลือตัวเท่านี้ <laughs> ร้านสั้นเหลือตัวเท่านี้พอออกจากเข่งก็คือแปลกเลย
เออ
แต่น่ารักมาก เข้าในเข่งก็คือแบบ
อุ้ยเสียดายอ่ะแบบจะหมดไอ้นี่แล้วใช่ป่ะจะหมดสัญญาแล้ว
สรุปเขาเป็นวงชั่วคราวเหรออันนี้ไม่รู้เลย
นี่เราเห็นมีไอ้นี่เราเห็นมีคอนเสิร์ตที่แบบว่า คอนเสิร์ตที่ Goodbye หรืออะไรสักอย่างอ่ะเออเสียดาย
เอาเหรอ เฮ้ยเสียดายอ่ะมันแบบเคมีมันดีมากเนาะแก๊งเนี้ย
ฝากถึงผู้ใหญ่ทำวงเต็มเถอะค่ะจริงดี
น่าจะทำมั้งดีขนาดนี้
เอออยากให้ทำนะ
แต่ทำแล้วจะใช้ Laz1 ต่อไหมอะ
นั่นน่ะสิ
ทำเถอะอยากติ่ง
ทำดี <laughs>
อุ้ยเสียดายเนาะถ้าแบบว่า
เออถ้าแบบหมดสัญญาอะไรอย่างนี้
อืม หูแต่ vocal วงนี้โหดมากฉันเคยดูแบบ TikTok Diamond ปะไม่รู้อะที่คัดที่ไปร้องเพลงแบบเธอเชื่อไหม
<laughs> เขาไม่เชื่อเขาอะดี มึงอะอย่าทำเลย
แกมันดีมาก vocal ดีมากแรปดีมากดีแบบ ไม่รู้ว่าใคร main ร้องอะเอาจริงวงเนี้ยเพราะว่าทุกคนเป็น main <laughs> ทุกคน
เออ
main ร้องทุกคน main เต้น
ทุกคนร้องได้ทุกคนเต้นดี
และทุกคนเป็น
แบบ
main แรป งงงงไปหมด
เออ แต่ว่าถ้าแบบวงไทย T-pop เหมือนจะไม่ค่อยมีไหมไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี position ในวงเพราะทุกคนแบบว่า
เออไม่ค่อยมีเพราะว่า เลิศ
จัดหนักจัดเต็มทุกคน
อืม
ถือว่าเป็นก้าวที่ดีมากของแบบ วงการ T-pop เอาใจช่วย
สุดท้ายก่อนไปก็คือขออวยยศตบมือให้ Laz1 ค่ะ
เย้ แล้วก็ดีมากจะเป็นเพลงที่เรากลับไปฟังอีกหลายๆรอบน่าจะเป็นเพลงแบบ
มันติดหูแล้วอะมันติดหู
เพลงโปรดเออเพลงน่าจะเป็นเพลงที่แบบ
โอ้ยคุณพระคุณพระอะไร
มันจะถูกเข้าไปใน playlist
ใช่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 
อีกเออเราฟังอีกเยอะมาก
ใช่
วันนี้ก็เท่านี้แหละ
ฝาก Laz1 ด้วยค่ะ
บาย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งยิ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 งกดไลค์ด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะให้
ไลค์ กดไลค์ด้วย
reaction เพลงอะไรถ้าแบบชอบไม่รำคาญ
เออฝากหน่อย
เออชะนีสองคนที่มานั่งกุกกัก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 
ฝากป้ายยาหน่อยเพราะว่าเป็นแบบ
มือใหม่
เออมือใหม่แล้วก็แบบ
<laughs>
ไม่ค่อยว่างได้ตามวงการเพลง
มือที่แล้วอะตัดทิ้งไปแล้วอันนี้เป็นมือใหม่ ฮะ
ตลกค่ะ คนเริ่มพิมพ์คอมเมนต์แล้วว่าแบบไปเถอะไปเถอะ
ใส่หัวไปจ้า
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ ฝากบอกด้วยว่าแฟนคลับวงเขาชื่ออะไร
แล้วก็จะ มาติ่งใหม่ อีกครั้งตอนพักกลางวัน แล้วเจอกันกับพักกลางวันเราก็มาติ่งบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย